วันนี้วันนี้สปอยล์พี่เพลินอยากกินถุงไหนไปหยิบมาเลยไปหยิบมาเลยนะ ให้ไวเลยนะ เลือกมาเลยนะ มันไม่ได้เลือกหรอกถุงมันอยู่ข้างหน้าสุดไง เออมา โอ้โห นั่งคอยดีๆหมุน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 อีกหมุนอีกรอบนึงขอแม่ขอหมุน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 โอเค คอยคอยคอยเอาฉีบท้องแม่เลย อ่ะเคี้ยวให้แซ่บๆนะ อ่ะนานๆดูพี่เพลินเคี้ยวหน่อยพี่เพลินไม่ค่อยเคี้ยวอันนี้มันเป็นไก่นุ่ม อ่ะ ไว้สำหรับ ฝึกหมา <laughs> แต่ว่าจะมีเจ้าของเป็นแบบแม่โออะ ฝันไปเถอะว่าจะฝึกได้ <laughs> ใช่ป่ะคะใช่ไหมไปนั่งรอแม่แม่เข้าห้องน้ำก่อน สระผมเมื่อคืนนี้เลย เจ็บคอเลยแม่โออะ มาเร็วๆ ไปนั่งคอยเข้าที่เข้าที่มันได้กลิ่นที่ถุง จะได้ไหม
ให้พี่เพร์ล
ให้พี่เพร์ลไปให้พี่เพร์ลพี่เพร์ลมาเอากับน้อง
มาขอขอให้ป้าให้ป้า
ให้ป้าไม่
เอาพี่
ไม่ใช่ป้าให้ป้า
มาให้ป้ามามา มาให้ป้ามา มาให้ป้าเอาให้ป้าปล่อยปล่อยปล่อยอุ๊ย
เสื้อแม่ขาดนะ น่ะ น่ะ พี่เพลินก็แย่งให้ได้สิลูก
เออเอามาเอามา
เนี่ยไม่อ่อนเองอ่ะเอามา น้องมันก็แก้มันได้ใจอ่ะ
เอามาเอามาเร็วเร็วเร็วพาเพลิน
ไปไปหยิบ
พาเพลินไม้ป้าเร็วไม้ป้า
อ่อนแอชิบเป๋งไม่ได้แม่เลยมึงอ่ะ
มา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 นี่ เก่งเก่งไปเอาที่แม่ไปเอาที่แม่เอารางวัลที่แม่ มึงไม่เกี่ยว มึงไม่เกี่ยว
โอ้โห จิ๋วจะได้รางวัลด้วยเหรอจิ๋วไม่ได้ทำอ่ะ จิ๋วคืออะไรเนี่ยจิ๋วไปเอาเสื้อที่ป้ามาก่อน ไปเอาเสื้อที่ป้ามาจิ๋วจิ๋วจิ๋วไปเอาเสื้อที่ป้าไม่ยอมไปเพราะมันไม่ได้ขนมโอ๊ะ มาละพี่เพลิร์นเอามาละเออเก่งมาก พี่เพลิร์นก็ได้สองชิ้นมีแต่คนเขาว่ากันว่าจิ๋วไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวก็ได้กิน เอออ่ะงั้นพี่เพลิร์นสองชิ้นจิ๋วไม่ได้ทำอะไรเลยหนึ่งชิ้นอ่ะโอเคพอใจแล้วนะคะ ใจเย็นใจเย็นคนสวยใจเย็น หยุดนะ ยังจิ๋วไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเออคอยนะแม่นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สองสามสี่พี่เพลินพี่เพลินน่ารัก หันษาน่ารักสงสัยมันต้องถ่ายรูปกับน้องมันอะมันถึงจะยิ้มเพราะว่าอยู่บ้านอยู่บนห้องตอนเช้าพอเพลินไม่ยิ้มเลยคอย คอยจิ๋วไม่สะบัดกิ๊บออก หยุดคอย หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด อ่ะพี่เพลินจิ๋วโอเคแม่ขอภาพนิ่งนะ เช็ดตัวแปรงขนให้อย่างดีทุกเย็นดูเนี่ย ชโลมน้ำหอมให้ละแล้วเนี่ยแล้วหนีไปอยู่ตรงนู้น หานสา เมื่อกี้ทำอะไรพี่เพลินเมื่อกี้ทำอะไรพี่เพลิน ดูดิแล้วทำดูหน้าไม่รู้ไม่ชี้ แล้วพี่เพลินคือ เน่าก็น่ารัก เน่าก็แบ๊วดูดูเห็นไหม เนี่ย เฮ้ยหันมาแบ๊วหน่อยดิหันมาแบ๊วหน่อยหันมาแบ๊วหน่อยหันมาแฮ่แฮ่แฮ่ก่อนเร็วๆหันมาแฮ่แฮ่ก่อนแฮ่แฮ่แฮ่ เอ้ยน่ารักจริงๆเลย สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน เอออีกข้างหนึ่ง เอออ่ะเอาไป ให้แม่โยนเหรอ อึ๊บ อ้าว อ้าวยังไงอ่ะแม่งงอ่ะจิ๋วจะเอาอะไรอ่ะ เอ้านอนเล่นตรงนี้เลยเหรอ อ้าว อ้าว อีกลูกไปไหนอ่ะ อ้าว เออ ไม่ต้องโลภเอาทีละลูก น่ะ จะเอาหมดเลยเหรอ มันเกินไปแล้วจิ๋วทีละลูก เออเอา ทีละลูก เออน่ะ อะไรของจิ๋วเนี่ยมาใกล้ๆแม่ก่อนมาใกล้ๆแม่ก่อน มาใกล้ๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหเต็มจอเลยเต็มหน้าจอเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่เพลิน พี่เพลิน ดูหัวเหนียวนี่ทุกคน โอ้ยทุกคนหัวเหนียวน้ำลายน้อง เออยังไงอาจิ๋วเอาไปลูกบอลน่ะ เออ พี่เพลินทำไมคะ ทำไมอ่ะ ขนมแล้วขนมอยู่ไหน อ่ะไปหยิบมาไปหยิบขนมมาอ่ะไปหยิบขนมมา ไปหยิบขนมมานะ อ่ะหยิบมาในตู้ ไป หยิบมา หยิบมาเลยจะกินอะไร หยิบมา อ่ะแม่รอตรงนี้ เออหยิบมาได้ไหม หยิบดีๆสิคะหยิบดีๆไม่หัวฟัดหัวเหวี่ยง เออค่อยๆหยิบ เออ ไม่มีใครแย่งไม่มีใครแย่ง เอามา เออมามาจิ๋วมารอกินนี่จิ๋วมารอกินตรงนี้สิก็ไม่ได้กินสิให้พี่เพลินหยิบมาให้แม่เออ มาหยิบมาเอามาเอามาเดินมาทางนี้จิ๋วไม่แย่งพี่เพลินดิไม่ต้องกินอ่ะวันเนี้ย อ่ะจิ๋วมาหาแม่จิ๋วมาจิ๋วมาพี่เพลินเอามาเออจิ๋วมารอจิ๋วรอเอามาโอ้ย คอย อ่ะโอ้ยไป พอแล้วนะเนี่ยเข้าไปแล้ว เออพอแล้วเมื่อกี้ก็ให้ไปแล้วโอเค